โอ้สวัสดีนะครับ มาพบกับผมอ๊อดต้าเกษตรโบราณวิถีไทย เดินทางมาไกลครับ โอ้หลายร้อยกิโลเนาะ มาดูเห็ดฟางเงินล้านนะครับ จากอาชีพครู แล้วก็ครูหนุ่มด้วยนะครับครูสาวด้วยครับนะลาออกจากราชการมาทำเห็ดฟาง นะครับนะ ก็ทำมาจนชำนาญนะครับ อ่าจนชำนาญแล้วก็สามารถสร้างเป็นอาชีพได้นะครับนะ อ่าในครัวเรือนเป็นอาชีพหลักเลยนะครับ อาชีพหลักจะพามาดูครับนะมาดู มาดูว่าเขาทำแบบไหนอย่างไรนะครับนะแล้วก็มาอ่า คุยกันนะครับนะว่าอยากจะเป็นสมาชิกอยากจะเป็นเครือข่ายจะทำแบบใดกันนะครับ อันนี้พิกัดนี้นะครับ บ้านคำม่วง นะนะตำบลคำม่วงอำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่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 น พูดเหมือนเคยได้อยู่ที่นี่นะครับ จิ๊ดจิ๊ด อ่ะนะครับแล้วเกษตรโบราณอินดี้พามาชมกันจากคุณครูสาวนะครับนะที่ผันตัวเองจากงานราชการมาทำงานเกษตรนะครับนะอายุยังน้อยครับอายุน้อยร้อยล้านนะครับนะ อ่าตัวนี้คือไร่เขมิกาใช่ไหม อาจจะมาคบจากกับครูครูปุยครับนะครูปุยครูปุยนะครับว่าเป็นเจ้าของ อ่าฟาร์มเห็ดนะครับนะถือว่าใหญ่มากนะคุณครูปุยนะครับนะอ่าครูปุยอยู่มั้ยนี่ อ่าครูปูอ่าสวัสดีครับนะครับนะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ครับนะมาเจอคุณครูปุยกัน คุณครูครับ นี่ครับ อ่าพิกัดนี่ที่ไหนคุณครู
บ้านคำม่วงค่ะตำบลคำม่วงอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นค่ะ
บ้านคำม่วง คำม่วงนะครับตำบลคำม่วงเขาสวนกวางจังหวัดคุณครูทำมานานหรือยังเนี่ยไอเห็ดเห็ดเนี่ย
แปดปีแล้วค่ะ
แปดปีแล้วนะครับ ถ้าแปดปีผมยังเป็นหนุ่มอยู่เนาะ
<laughs> อันนี้แก่แล้วค่ะ
นี่นะครับนะ ยังเป็นหนุ่มอยู่นะครับนะโอ้โหเยอะมากนะครับเนี่ย
อันนี้
ยากไหมคุณครูที่จะทำเห็ดฟางเนี่ย
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเนาะ เออได้ยินข่าวว่าคุณปูคุณครูปุยเนี่ยครับนะก็อดีตเคยทำเป็นงานราชการมาเนาะ คิดยังไงออกมาทำมามามาทำเห็ดเนี่ยคือเห็ดมันยากนะมันเหนื่อยมันมันไม่ได้สวยนะมันงานครูนะ
มันมีความสุขค่ะ
มันมีความสุขนะครับ อ่ามีความสุขทางใจนะครับแถมรายได้ดีไหมครู
ก็รายได้ดีค่ะ เดือนต่อเดือน
อ่าเดือนต่อเดือนนะครับนะอันนี้เรายังไม่พูดครับเดี๋ยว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 ค่อยมาดูกันนะครับนะของครูปุยนะเสียว่าเห็ดเยอะมากครับได้ยินข่าวว่าครูปุยเนี่ยครับนะสอนฟรีด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ สอนปลูกฟรีรับซื้อผลผลิตคืนไม่อั้นค่ะ
อ้าวนะครับเนาะใครอยากเพาะเห็ดฟางโรงเรือนเนาะ อ่าพิกัดอยู่ที่บ้านคำม่วงไร่เขมิกาใช่ไหมครับ
ค่ะ ได้เขมิกาฟาร์ม
เอาเบอร์โทรหน่อยเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์เก้าแปดสองสองศูนย์แปดสามเจ็ดห้าค่ะ
อีกทีหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปดสองสองศูนย์แปดสามเจ็ดห้าค่ะ
อันนี้เห็ดฟางเงินแสนนะครับไม่ได้โกหกแล้วก็ครูปุยบอกว่าสอนฟรีนะครับเนาะสอนฟรีพร้อมรับซื้อคืนใช่ไหมครู
ใช่ค่ะ รับซื้อคืนไม่อั้นค่ะ
ไม่อั้นนะครับเอาเงินเงินสดหรือเงินแปะ
เงินสดค่ะ
เอาจ่ายเงินสดนะ
จ่ายสดถึงหน้าฟาร์มทุกวันค่ะ
อ่าจ่ายเงินสดถึงหน้าฟาร์ม ทุกครั้งเวลาออกไปซื้อนะครับนะแล้วก็สอนฟรีนะครับนะสอนฟรีทุกคนทุกท่านนะครับนะ
ค่ะ
โอ้นี่ครับอลังการไอ้แค่แค่โรงเดียวครับเนี่ยนี่ทั้งหมดกี่โรงครู
อ่าตอนนี้ที่มีเห็ดอยู่สองโรงเรือนค่ะกำลังจะขึ้นใหม่อีกสองแล้วก็อยู่ข้างบนกำลังทำใหม่อยู่อีกสองโรงเรือนค่ะ
สองหรอ โอ้อีกสองโรงเรือนอะทำกัน
ทำเยอะไม่ได้ค่ะเพราะว่าออกอ่าสอนด้วยรับซื้อผลผลิตด้วย
อาสอนด้วยรับซื้อผลผลิตด้วยนะครับ ไหวไหมครูเนี่ย
ไหวค่ะอยากได้อีก
เอออยากได้อีกครับคำว่าอยากได้อีกคืออยากได้เครือข่ายหรือว่าอยากได้ฟาร์ม
อยากได้ลูกค้าอยากได้ฟาร์มอีกอยากได้โรงเรือนอีก
อ๋ออยากได้คู่ค้านะครับนะครับนะใครที่ดูของช่องผมในตอนนี้ครับครูปุยคือก็สอนฟรี
หนู
รับซื้อคืนผลิตคืนด้วยอ่ะไปขึ้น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 ข้างบนคือพาผมขึ้นข้างบนแท้อ่ะ ขึ้นข้างบนก่อนเนาะ
เดี๋ยวพี่ขึ้นก่อน
อ่ะขึ้นข้างบนก่อนเนาะป๊อดโธ่มีแต่ดอกงามๆข้างบนนะครับสวยงามมากนะครับนะดูดิครับ
ค่ะอันนี้เห็ดรอบสองค่ะคือเก็บมาแล้วสองอาทิตย์ค่ะ
เก็บมาแล้วสิบห้าวันคือสองอาทิตย์คุณครูโรงหนึ่งเนี่ยเอาตรงๆนะได้กี่กิโล
ลงหนึ่ง สามร้อยห้าสิบก็หรูแล้วค่ะ
อ่าเอาแค่ต่ำๆสามร้อยห้าสิบกิโลต่อสิบห้าวันเนาะ เอาตอนนี้ครูปุยเนี่ยรับซื้อคืนโลเท่าไหร่เนี่ยได้บอกได้ไหม
มันแล้วแต่ค่ะพี่ใช่ค่ะ
เอาแล้วแต่ตลาดนะแต่เอาตอนนี้เลยตอนนี้เลยที่เป็นสมาชิกของครูเนี่ย
วันนี้ก็ประมาณหกสิบหกสิบห้าค่ะยังไม่นิ่งค่ะราคายังไม่นิ่งค่ะพี่
อ่ายังไม่นิ่งแต่ไม่ต่ำตอนนี้ไม่ต่ำหกสิบอยู่เนาะ
ค่ะ
ไม่ต่ำหกสิบบาทรับซื้อถึงที่นะครับนะในในเครือข่ายหรือว่าให้ครูปุยรับสอนทุกอย่างครับนะ
คือ
สอนนี่ตั้งแต่การทำโรงเรือนเลยไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่าสอนทำโรงเรือนด้วยอ่าวิธีการเพาะต่างๆด้วยผสมมันด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ถ้าออกเห็ดมาก็ซื้อคืนด้วย
ซื้อคืนไม่อั้นค่ะ
โอ้ยดีป่านนี้ทำไมพวกเจ้าบอกมาทำเห็ดกัน เออสอนทำโรงเรือนด้วย เออสอนเพาะต่างๆด้วย แล้วก็แถมรับซื้อคืนอีกหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับต้องไล่เข็มมิกานะครับ
ไซส์รวมค่ะพี่ไม่คัดไซส์ค่ะ
เขาซื้อ ไม่ซัดใครใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือคือซื้อหมด
อันนี้คือเห็ดรอบสองค่ะ
เห็นรอบสองนะโอ้สวยงามมากครับดิดดังแป๊กๆครับนะแม่มันคัดเห็ดเหมือนกับคัดทุเรียนเลยครับคัดคัดแตงโมดิดเอาเลยครับนะ
เนื้อ เนื้อแน่นๆค่ะ
เอาแน่นๆครับนะ นี่นะครับนะนี่คือของครูปุยนะครับ
อันนี้เก็บสองอาทิตย์แล้วค่ะ
ลงทุนเยอะไหมแรกๆเนี่ยคืนทุนไวไหม
คืนทุนตั้งแต่รอบแรกค่ะ
อ่าคืนทุนนะครับเนาะคืนทุนตั้งแต่รอบแรกครับนะสิบห้าวันคืนทุนเลย
ใช่ค่ะ
ต่อไปคือกำไร
ของลูกค้าช่วงนี้นี่ออก สามวันได้เงินหมื่นห้าค่ะ
สามวันหมื่นห้า
โรงเรือนเดียว
บาทวันละห้าพัน
โรงเรือนเดียวค่ะ
ลงเรือนเดียวด้วยนะครับนะ ลงเรือนเดียวด้วย นะครับ โอ้ย
คือตอนนี้อ่าเห็ดก็ เยอะพอสมควรค่ะ
เออถ้า
ของลูกค้าต่างหากหนูก็ปลูกต่างหากเพื่อที่จะให้อ่า ลูกค้าหรือว่าคนที่สนใจเข้ามาดูค่ะ
อ๋อเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะครับนะเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยแล้วก็สอนด้วยและที่ไอ้เพาะเยอะๆขึ้นมาก็คือกลัวมันขาดตลาดด้วยเผื่อลูกค้าเขาไม่พอส่งใช่ไหม
เผื่ออ่าลูกค้าอยากมาดูอะค่ะว่าเราทำจริงไหม
อ๋อ อ๋อเราทำจริงไหมครับนะ
นะคะ
อ่าไม่จกตาใครเนาะนะครับนะ
คือหนูรับเป็นวิทยากรด้วยค่ะ
อ่ารับเป็นวิทยากรด้วยนะครับเป็นวิทยากรด้วยสอนฟรีด้วยรับซื้อคืนด้วยสอนการทำตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ขุดเสาเลยเนาะ
ค่ะ
ขุดเสาหาไม้ด้วย
สอนแปรรูปด้วยค่ะ
สอนแปรรูปด้วยอ่ะเดี๋ยวแปรรูปเนี่ยมันมีอะไรบ้างตอนกับเห็ดเนี่ย
ตอนนี้ก็มีแหนมน้ำพริกค่ะ แล้วก็มีข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบเห็ด
เบอร์โทรเดียวกันใช่ไหม
เบอร์โทรเดียวกันค่ะ
แพ็กเกจก็มีเรียบร้อย
ยังไม่มี
แต่ว่า
คือเวลามีอ่าลูกค้าสั่งมาเราถึงจะทำเพราะว่าหนูไม่ค่อยมีเวลาทำ
อ๋อไม่ค่อยมีเวลาทำพวกอ่าพวก
หนูไม่ได้ปลูกเฉพาะเห็ดฟางค่ะหนูทำทุกอย่าง
อ๋อทำทุกอย่างนะครับปล่อยเงินกู้ด้วย
เว้ย
<laughs> ปล่อยเงินกู้ด้วยนะครับนะทำทุกอย่างครูปุยครับนะขยันมากครับขยันมากครับดูดิครับอือหืออันนี้ สิบห้าวันแล้วนะครับ ผมชอบไอ้ชั้นบนๆเนี่ยขอขอปีนไปหน่อยหักหลังของเขาล่ะดูครับโอ้ย
อันนี้เห็ดรอบสองกำลังจะออกออกเมื่อวานนี้ค่ะได้เก็บ
รอบ รอบสองนะครับออกเมื่อวานนี่นะครับนะ
อ่ารอบแรกวันที่สามของการเก็บหนีได้ประมาณเจ็ดสิบห้าโลถึงแปดสิบเนี่ยค่ะแปดสิบโลต่อโรงเรือน
ราคาต้นทุนในการส่วนมากสมาชิกจะถามว่าถ้าทำโรงเรือนแบบเนี้ยกว้างขนาดนี้ยาวขนาดนี้มาตรฐานน่านะ อ่าลงอยู่เท่าไหร่เนี่ยเฉพาะค่าโรงเรือนเนี่ย
ค่าโรงเรือนหนู จำไม่ค่อยได้ค่ะเพราะว่า
หมื่นอัพ
ใช่มันเป็นเหล็กอะค่ะพี่
อ่าเป็นเหล็ก
เหล็กช่วงนี้มันก็แพง
ถ้า อ่าเป็นเหล็กเนาะแต่ถ้าใครจะใช้ไม้ก็ได้แต่อาจจะไม่ทน
แต่ว่าการลงทุนถ้ามีโรงเรือนแล้วนะคะประมาณแปดพันบาท
อ่าแปดพันบาทจบเลย
ค่ะเราเราจะปลูกแบบอินทรีย์เราจะไม่
อ๋ออินทรีย์ด้วยใช่ไหมนี่เห็ดอินทรีย์นะครับเนี่ย
ใช้ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เห็ดนกอย่างอื่นนะครับนกอินทรี นะครับนะนี่ครับเห็ดอย่างอื่นครับนะนี่คืออินทรีย์นะครับ ก็สวยงามมากนะ แถมปลูกเห็ดได้ยินข่าวว่าเวลามันเหลือจาก กากมันเนี่ยสามารถไปทำปุ๋ยได้ดีมากใช่ไหมครูปุย
ใช่ค่ะ
โอ้ได้หลายอย่างตัวนี้
เอาไปทำดินเพาะปลูกก็ได้
อ่า ทำดินเพาะปลูกก็ได้เพราะผมเห็นบางคนเนี่ยเขาเอาดินจากส่วนเหลือจากตรงนี้ไปเนี่ยที่ที่เห็ดหมดแล้วนะไปใส่ยางพาราออกดีมาก ใส่พริกก็สวย ปลูกอะไรก็สวย นะครับก็เลยอยากมาดูว่าถึงพื้นที่ของเขาทำจริงหรือเปล่าก็มาเห็นแล้วนะครับนะ
ใส่สวนไผ่ค่ะ
อันนี้เน้นอย่างเดียวนะครับสอนฟรีนะครับนะสอนฟรีทุกคนแถมรับซื้อผลผลิตคืนด้วยแต่ว่า ประกันราคาที่โลห้าสิบบาทใช่ไหม
ห้าสิบบาทคือราคาขั้นต่ำค่ะ
ราคาขั้นต่ำนะครับห้าสิบบาทประกันราคาให้เลย แล้วก็สามารถสอนได้ทุกจังหวัด
ค่ะ
สอนสามารถสอนได้ทุกจังหวัดนะครับจากครูปุยโอ้ยงามมากนะครับนะ
ได้ค่ะ แม่ค้าเหรอคะ
งามเอาเอาแม่ค้าก็สวยแม่ค้าก็สวย
แม่ค้าคิวไม่ได้เขียนเลยมือนี้
เออแม่ค้าก็สวยวันนี้ครับนะตกใจนะครับไม่ได้เขียนคิ้วครับนะ
ไม่ได้เขียนคิ้วเลย
แล้วก็พามาดู
จับจูด
อ่ะคราวนี้สรุปนะครูปุยสรุปว่าการการที่เราจะทำเห็ดฟางในตะกร้าเนี่ยคือเราต้องมีองค์ความรู้มีความและจะมีอะไรบอกกับสมาชิกที่ใครอยากจะทำเห็ด ฟางที่ว่าโรงเรือนไหม ข้อดีข้อเสีย
โรงเรือนนี่มันก็อ่า ได้ เงินเนาะค่ะก็คือว่าได้เงินมาหลายเนาะ
อ่า
มันจะได้มากกว่า ทำในตะกร้าก็คือเดือนต่อเดือนคือค่าน้ำค่าไฟหรือว่าค่ารถค่าบ้านคือถ้าทำโรงเรือน
อ่าอ่า อ่า
สองโรงเรือนขึ้นประมาณอ่ะใช้กากมันประมาณแปดตันนี่ก็คือ
อ่าอ่า
มันได้ทุกงวดนะคะ
ต่อต่อต่อลงได้แปดได้แปดอ้าวถึงโรงหนึ่งใช้กากมันดีแปดตัน
เดือนต่อเดือน ค่ะ กำไรก็จะประมาณโรงหนึ่งก็จะประมาณหมื่นห้าถึงสองหมื่นบาท
โอ้โรงหนึ่ง
อันนี้คือกำไร
คือกำไรต่อโรงนะต่อสิบห้าวันนี้นะ
ค่ะแต่เราจะคิดอ่ะต่ำๆแค่หกสิบบาทเราจะไม่คิดถึงราคาราคานี้ไม่นิ่งค่ะ
อืม ราคาวิ่งเราไม่คิด
ค่ะ
แต่เราคิดราคาแบบทั่วๆไปราคาแบบพื้นๆ
ค่ะถ้าทำโรงเรือนก็จะได้เงินเป็นก้อนใหญ่ๆ
เออ
อ่าหนึ่งวันสองวันสามวันอาจจะได้หมื่นหรือแปดพันหรือเจ็ดพันแต่ว่ามันจะสามารถเก็บได้ตลอดทั้งเดือน
อืม
แต่ว่าถ้าทำเป็นตะกร้า พื้นที่เล็กๆนะคะก็ทำกินในครอบครัวไม่ได้ซื้อ
อืม อืม
ถ้าไปซื้อคือหนูขายโลละร้อยยี่สิบบาท
อืม
ขายอ่าปีกค่ะ
สรุปคือถ้าใครคิดอยากจะเพาะเห็ดฟางเป็นอาชีพครูปุยแนะนำให้ลงเรือนดีกว่า
ลงเรือนดีกว่า
เพราะว่ามันทำแล้วมันสามารถทำได้ซ้ำอีก
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกองเตี้ยใช่ไหมถ้าเป็นกองเตี้ยหรืออย่างอื่นเนี่ยมันต้องย้ายๆที่เปลืองพื้นที่
ย้ายที่เปลืองพื้นที่ค่ะ
อ่าเปลืองพื้นที่นะครับนั่นนี่คือข้อคิดของครูปุยและใจต้องสู้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใจต้องสู้ต้องขยันด้วยครูปุยเขาทำหลายอย่างนะทั้งฟักทองเงินล้านก็ยังอยู่ตรงนี้ครับนะ อ่าเห็ดฟางโรงเรือนก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับนะเอานะครับนะขอบคุณครูปุยมากๆนะครับอ่าบอกเบอร์โทรแล้วก็พิกัดใหม่นะครูปุย
อ่า
ไล่
ไร่เขมิกาฟาร์มอยู่ที่บ้านคำม่วงตำบลคำม่วงอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นค่ะ
อ่านะครับนะจังหวัดขอนแก่นนะครับนะมีเบอร์โทรด้วยนะครับนะ
ค่ะศูนย์เก้าแปดสองสองศูนย์แปดสามเจ็ดห้า
ทั้งสอนฟรีรับซื้อคืนด้วยนะครับนะสอนทุกที่อาเมคันนะครับนะอาไปหาชมโรงเรียนกันก่อนนะครับนะ
ค่ะ รับซื้อไม่อั้นค่ะ
นี่นะครับนี่คณะครูสาวนะครับนะให้ดูเห็ดนะครับไม่ให้ดูครู นะครับนะเอามาดูอีกโรงหนึ่งเยอะนะครับนะ โน่นนะครับนะกำลังทำกันอยู่ในป่ายางกัน นี่นะครับนะกำลังทำขึ้นเรื่อยๆนะครับสอนฟรีทุกพื้นที่นะครับนะ อ่าทุกพื้นที่ก็สามารถรับซื้อคืนด้วยอ่าเบอร์โทรเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับ ขึ้นไปให้ตรงที่ว่าข้อความขึ้นมานี่อีกโรงหนึ่งนะครับนะอันนี้ลูกลูกสาวกับลูกชายสองคนก็ขยันมากนะครับนะขยันมากๆกันก็ขนาดเป็นวันเด็กแท้ๆนะเนี่ยอ่ายังมาช่วยคุณพ่อคุณแม่นะครับนะเก็บหงเก็บเห็ดขายเนี่ยก็ สิบห้าวันนะครับนะก็จะได้ลงใหม่ขึ้นใหม่นะครับนะขึ้นใหม่ลงใหม่แล้วครับนะเด็กก็อ่ามหนึ่งมห้านะครับนะถือว่าเป็นเด็กยุคใหม่ที่สนใจเกษตรนะครับนะสนใจในการทำเกษตรอ่าแล้วคนเหล่านี้นะครับนะอนาคตด้านหน้าเนี่ยเกษตรเขาจะรู้เรื่องทุกอย่าง อ่านี่ก็ฝึกตั้งแต่เด็กๆนะครับนะเด็กๆขึ้นมา อ่าผมเห็นเด็กสองคนนี้ตั้งแต่เล็กๆแล้วนะครับนะฝึกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรครับนะตอนนี้เก่งมากครับสามารถเป็นวิทยากรได้อายุสิบสามสิบเจ็ดนะครับนะเป็นวิทยากรได้ดีมากนะครับนะขอบคุณสถานที่ขอบคุณเจ้าของฟาร์มอ่าเจ้าของฟาร์มนี่ครับนะเขมิกานะครับนะน้องเขมิกาเจ้าของฟาร์ม นะครับนะนี่นะครับน้องเขมิกา อ่าขอบคุณครูปุ้ยแล้วก็สถานที่ด้วยครับสวัสดีครับ